บอกว่าหน้าแกตลกหรือเปล่า
อุ้ย มึง อุ้ยแรงเกินถ้ากูเป็นมึงอะกูไม่รู้เลยว่าเขาว่าหรืออีนี่มันว่า เห็นไหมล่ะตลกกันดีร้านเรา
อวยพรดีกว่าอวยพร
เอ
เออ
อ
ออน
อ่ะเริ่มจากน้องบุญ
เออ
ทักทายก่อนสวัสดีครับพี่ออฟโรด
ดี
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
มึงเห็นของขวัญที่น้องบุญถือมา
ก็ ต้อง
แล้วบุญจะชอบ กูอยากเป็นบารมีของบุญเลย
เฮ้ย
พูดตรงถือเข้ามา
เออ คือยังไง
มึงรอเลย
เออยังไงครับ
ก็
เอาเค้กไหน
ขอให้พี่ชาย มีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีงานเข้ามาเยอะๆปังๆเป็นที่รักของทุกคนแล้วก็ เป็นพี่ชายที่รักของผมด้วย มีความสุข
เฮ้ยอะไรเนี่ยมาแจกน้ำตา
คนต่อไป
ครับพี่ออฟโรดก็
พี่อู๋ปิดปากขำทำไม
เอ้า ก็มาในธีม
มึงปิดปากขำทำไม
อันนี้มาในธีมไงมาตามธีมของพี่คือขนมหวาน
เออ ขนมหวาน
ผมเป็นพ่อค้าขนมหวาน
ครับ
ฝากร้านเอ้ยแต่อวยพรเสร็จเดี๋ยวฝากร้านเลย
ได้ โอเคโอเคโอเค ก็ผมอยากจะบอกว่าพี่แม่งเก่งมากๆตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนวันนี้แบบ พูดได้เลยว่าพี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยหมายถึงว่า
ดีกว่าเดิม
ไปในทางที่ดี
อ๋อ
นะ เก่งขึ้น
เออ
คือภูมิใจมาตลอดได้เห็นพี่ perform ในทุกๆอย่างแล้วก็รู้สึกภูมิใจตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอแล้วก็จนถึงวันนี้ก็ภูมิใจอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของพี่แล้วก็ปังดังขึ้นไปอีกแล้วก็คิดอะไรหวังอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จผมก็จะคอยดูพี่ประสบความสำเร็จอยู่ตลอดนะครับผมเป็นน้องที่ดีอย่างนี้ตลอดไป
เออ เราเก่งนะ ขอ ให้
Love you love you
ขอให้คำอวยพรดีๆนะครับผมส่งไปถึงบอสด้วยแล้วก็ขอให้ปังๆเหมือนกันนี่ฝากร้านหน่อย
ครับครับ
นี่ฝากร้านด้วย
ฝากด้วยนะครับ Anytime Cookie ครับเปิดบูธอยู่รังสิตนะครับตอนนี้
นี่
พ่อขาหล่อลูกพวกผมเองนะฮะ
นี่
เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวน้องมีไปเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ฝากไปเจอเยี่ยมน้องได้ใครกลัวน้องเหนื่อยก็เหมาเลยนะฮะ
ครับผมใช่ก็
ออฟโรดกลัวน้องเหนื่อยหรือเปล่า
ได้ไป
พูดแล้วนะ
ไปช่วย
อ๋อ
เออ
Digital footlong ชี้นะ
ได้ถึงวันไหนนะ
<laughs>
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ได้
ได้เลย
เฮ้ย
ครับ
ยังไง ไม่มีอะไรหรอก หยอกหยอก คนนี้ต้องติดตลกนิดนึง น้ำตาไหลก่อน
คือตอนนี้ในหัวกูนะ
เออ
กูจะพูดยังไงให้มันไม่ตลกดีวะ กูพยายามอยู่อะเอารถ
เออ
เฮ้ยอย่าร้องไห้
เฮ้ย
ก็
เฮ้ยติดแกรมเกินเอ้ยไม่เกี่ยวคนละเรื่องแกรมมันคือไม่ใช่
เดี๋ยวนะ วันนี้เพื่อนกูแต่งตัว
แต่งตัวปกติ
ชิลมาก
ติดแกลมช่วง
เออแกรมมันคือโอเคขอโทษใช้คำผิดโอเคครับไป
แต่พี่มีนาฬิกาเหมือนกันนะ
เออ
ไม่ใช่กูรู้แล้วติดแกมกูเข้าใจแล้วเพราะแกมคือพี่เบนซ์ไง
อ๋อ เก่งมาก เอาละไม่ได้เริ่ม
กูไม่ต้องอวยพรแล้วแหละ หยอกหยอกนะ
แกรู้ยังว่าแกตลกได้เลย ไม่มีใครซึ้งกับแกเลย
โอเคก็ขอให้ ออฟโรดดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆแล้วกันนะครับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อยากให้ความเครียดของออฟโรดในแต่ละวันเนี่ยน้อยลงนะครับผมเวลาออฟโรดเครียดก็ให้นึกถึงรอยยิ้มของทุกคนถ้านึกอะไรไม่ออกนึกถึงหน้ากูก็ได้นะ
คือแบบกูกำลังเครียดเลยอ่ะเฮ้ยชีวิตกูจะไปไงดีวะพอได้เจอรอยมา
แล้วก็ ขอให้ออฟโรดตั้งใจทำงานแบบนี้ต่อไปแล้วกันเก่งขึ้นอีกเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งอยู่แล้วก็ขอให้รักษาความเป็นตัวเองแบบนี้ต่อไป รักเด้อ
เออ
เท่อยู่เหมือนกัน
รักผู้ชายเหมือนกันเด้อ
เท่
หอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
แหม พ่อจองกูวอน เออ
อะไรนะ
เขาบอกว่าขอ
เอา
กล้องไม่เห็น
ใหม่
คือมึงก็ทำให้เขาเห็นละ
เออ
ซ่อมถ่ายซ่อม
ขอเก็บหน่อย 1 2 3
เอา สองไป
พ่อจองกวนด้วยพ่อจองกวน
พ่อจองกูอ๋อไทยใหม่พ่อจองกูวอน
กูก็ต้องเล่นเหมือนเดิม
ครับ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 
Continue รักตายเลย
รักตายเลยอ่ะเป็นต่อ
เออ
อ๋อ โอ้ น้อง เอาอะไรดีเริ่มจาก มองเห็นมาตลอดว่ามาไกลมากๆไม่เชื่อหันไปดูรูปนั้น
โอ้โห
นึกว่าจะบอกว่าแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆอ๋อ โอเค
มาไกลมากๆหน้าเปลี่ยนทุกไตรมาส แต่ว่าหล่อขึ้นหล่อ
อ๋อ มึง
มึงบอกใครนะ
เห็นยัง
ของมึงอะไร
เห็นยัง หลังผมเขียวแล้ว
ก็เป็นว่าหล่อขึ้นหล่อขึ้นในทุกๆวัน หน้าเด็กขึ้นในทุกๆปี ถึงแม้อายุจะมากขึ้นแต่ว่าเราหน้ายังเด็กอยู่
เออ นายยังเด็กอยู่ ชมจริง
ชมจริง
ๆครับ
ๆชมจริงๆ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ปังๆของออฟโรด รู้อยู่แล้วว่าเป็นคนที่เก่งมากๆไม่ว่าจะด้านการทำงานหรือว่าด้านการใช้ชีวิตทุกอย่างออฟโรดวางแผนแน่นมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอนาคตของออฟโรดเลย ห่วงปัจจุบันดีกว่า
โอ้โห มันเกือบจะไปดีแล้วอ่ะ อันนี้มันไปเลย
ไม่ใช่ เราบอกว่าห่วงปัจจุบันเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเป็นปัจจุบันให้ออฟโรดนะครับ
อ่า
อยู่เป็นแรง support ผลักดันให้กับออฟโรดซึ่งเราก็จะอยู่เป็นหนึ่งในแรงให้ที่เป็นกำลังใจให้ออฟโรดเหมือนกัน
เออ
กูพูดอะไรวะจบยังจบได้ยัง <laughs> ก็เอาเป็นว่ารักเสมอถึงแม้ว่า เรา จะได้ รักเสมอนะออฟโรด ตอนนี้
อันนี้รู้แหละว่าทำหน้าปลอมอยู่
ก็หวัง
รู้มันเป็นคิวมันเป็นซีนแหละ
ว่าเราจะได้ทำงานด้วยกันอีก พูดอะไรกัน เขาคิดอะไรกัน
ไม่รู้
ไม่รู้ ก็รักนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนี่เขาทำหน้าแล้วดู เออ ตบมือให้เป็นต่อเลยครับ แหม
ปัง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 
กล้องเก็บทันปะเนี่ย ทำไมมึงต้องเล่นซ้ำอีกรอบนะ
เก็บทันพอแล้วอย่าใช้ฟุตเยอะเหนื่อยเหนื่อยเลือก
อ่ะ
เราก็ผ่านอะไรกันมามากกันนะ อ๋อบอกก่อนว่าไดมอนด์ติดงานที่ราชบุรีนะครับ
เดมอนติดซอฟครับ
สอบ
ติดสอบนะครับ
ซอฟ
สอบสอบ
เพราะว่าน้องสอบ
ซอฟเฟล
ช่วงนี้ยุงเยอะ
ดูจากไลฟ์
อ่า
เอาน้องเดมอนติดสอบ
อ่า
ช่วงนี้น้องเขาเรียนอยู่เขาก็ต้องกลับราชบุรี
อ่า
ราชบุรี นะครับแต่ว่านี่ไง
อะไร
พอตออยู่นี่ไง
ก็อยู่แล้ววันนี้อยู่กันครบนะก็ดีใจว่าวันนี้ก็คือเรามองได้ไปเห็นข้างๆ แล้วก็ข้างหน้าเนาะมีคนที่รักเราแล้วก็ support เราอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากจะขออวยพรให้ออฟโรดในปีนี้นะครับผมมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าขึ้น มีสติแล้วก็มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมหลาย ๆ เท่า คิดสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นไม่ได้หนักเกินไปสำหรับออฟโรด แล้วก็ขอให้มีคนรักออฟโรดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เป็นที่น่ารักของทุกๆคนนะฮะ อะไร แล้วก็ปีนี้ก็สู้ๆไปด้วยกัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทำไมกูให้มาอวยพร ก็ขอให้ปีนี้เรามีงานไปด้วยกันเยอะ
ขอให้
ๆแล้วก็โอ๊ย
ยังแกยังพูดไม่จบเลย
โอ๊ย แล้วก็คือจะพูดยังไงดี ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็ดีใจที่ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะก็ในอนาคตมันอาจจะเป็นโอกาสที่มากขึ้น เจอผู้คนมากขึ้น ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าต่อไปจะดังขึ้นหรือเปล่า เพราะมันก็จะได้เจออะไรที่มันหนักขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เหมือนที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเป็น last one ว่า ต่อไปนี้มันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ หลังจากนี้ก็เหมือนกันแบบเตรียมรับมือให้ทันผัวคนเจ้าชู้ไอ้เจ้าใช่ไหม
มันหาจุดจบไม่ได้อ่ะ
แกอวยพรเยอะแล้วแกจบได้เลยนะ
เออจบได้เลยนะ
โอเค แกฉันฟังแกอวยพรคือเมื่อกี้กูอวยพรอะไรไปวะ ไม่ได้สาระเลย
อะไรที่เป็นสาระของเราหลังบ้านอยู่แล้ว
เออ
เออ ก็รักมากๆ
เย้
เหมือนเดิม
เขิน
สู้ๆสู้ๆไปด้วยกัน แล้วก็เชื่อใจกันให้มากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนที่เราเชื่อใจกันมาตลอด
ขอบคุณครับ ขอให้ ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
กระซิบไปแล้วเรียบร้อย
ไม่มีใครเห็น
กล้องจับไม่ทัน
ขอบคุณครับเอ้ย
สาววายสาววายตรงนั้นเขาบอกว่าหอมแก้มหน่อย
อะไร
อีกฝั่งหนึ่งอะเหรอ
ไม่รู้
อะไรนะฮะ ผมทำอะไรไป
กล้องไม่ทัน
ผมอะไรทำอะไรไปนะครับเมื่อกี้ผมดูดที่หูน้องฮะ
กระซิบข้างหู
กระซิบข้างหูว่ารักนะครับ
เออ
ช่วยด้วย
พี่บีเขาบอกมาจะวันไหนก็รักเพียงเธอ
ขอบคุณครับ
พูดไปเรื่อย
รักเหมือนกันนะครับ
กระซิบข้างหูกระซิบข้างหู
คนมันเยอะ
เออ
กระซิบข้างหูกระซิบข้างหู ผิดบีฟนะ
โอ๊ยตายกดวิดีโอพี่
โอเค